ดูครับอะไรที่เซลล์เราจะเดินเข้าไป นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของสนามบินดอนเมืองนะครับ ในปีพศนี้นะครับบริเวณนี้ก็เป็น สายการบินนกแอร์ นะครับเข้ามาพักที่โรงแรมอมรีดอนเมืองนะครับจะจะอยู่ตรงข้ามกับสนามบินดอนเมืองเลยนะครับ เดินทะลุเข้ามาได้เลย นะครับ นี่ก็บรรยากาศภายในสนามบินดอนเมืองนะครับ นะครับก็จะเป็นทาง เดินนะครับข้ามถนนนะครับเป็นสะพานลอย ซึ่งจะไปโรงแรมอมรีได้เลยนะครับ